นี่ก็คืออั่งเปาในปีนี้นะคะ ในนี้เราจะมีซองเปล่าไม่ใช่
เอ้ย
ใจร้ายล้อเล่น ในนี้ทุกคนจะได้เท่ากันหมดเลย แต่จะมี1ซองเท่านั้นที่จะได้มากที่สุด
ลองจับได้กัน
เฮ้ยหนาวเหมือนกันเลย
1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในสถานที่ที่ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็น วันนี้นะคะไอ้เยอะเกิดก่อนชินเจียยู่อีชิน
ยูอีซินนี้ห้วยชายอะไรวะ
อะไรนะ วันนี้นะคะเป็นวันตรุษจีนและเราก็พาเจ้าหนูนวานะคะ คุณชายเขานะคะ มาไหว้อากงอาม่า
ก็เป็นว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศวันตรุษจีนนะครับ
วันเดวินวานละกันภารกิจตรุษจีนในวันนี้
วันนี้เป็นวันเดย์ นวาตรุษจีนนะครับเรามาดูกันว่าในวันตรุษจีนของ หนูน้อยนวาเนี่ยนะครับผมเขาจะทำอะไรบ้างในวันนี้นะครับไปดูกันเย้
ใช่ เย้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 
เมื่อก่อนหนูเป็นคนปิดใช่ไหม
น้องไปครับ
เอ้ยมาปิดได้มาปิด
เมื่อกี้จุดประทัดนะคะ ก็เลยต้องปิดอย่างนี้ ปิดหูแล้วนางก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลัวเขาได้ยินเสียงประทัดแล้วเขาจะ
กลัวเขาตกใจ
อ่าใช่เพราะมันดังมาก
ตกใจและผวา
ก็ตั้งใจว่าเบิกเงินก้อนนี้มานะครับผมอันนี้คือประมาณแสนกว่าบาทอันนี้ก็คือตั้งใจจะมาให้ครอบครัวนะครับแล้วก็ให้น้องๆในออฟฟิศแล้วก็ถ้าเรานี้เราผ่านใครแล้วแบบเราก็จะมอบให้กับเขาอยากเป็นของขวัญให้เขารู้สึกว่าให้เขารู้สึกว่าวันนี้เขาก็เป็นมีความโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตเขาเหมือนกัน ก็เลยตั้งใจว่าเงินนี้จะแจกให้หมดภายในวันนี้
ใช่ มันมีกิจกรรมแกล้งพนักงานด้วย เราจะมีจำนวนหนึ่งให้พี่ๆในออฟฟิศใช่ไหม แต่จะมีซองหนึ่งที่มีเงินเยอะที่สุด แล้วเราก็สับสับสับแล้วให้ทุกคนจับเองใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้แอบไปดูกัน
ใช่ เรามาให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ
ให้ป๊าป๊ามามาก่อนนะ ให้ป๊าป๊าหนึ่งคนละหมื่น
ชินใจอยู่อีเชงงี้วัดซ้ายเช่นกันทั้งลูกทั้งหมดนะขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สาธุ
อันนี้
ทำไมหนีบไว้อย่างเงี้ยลูก
นางถือไม่ปล่อยเลย ขอได้ปะค่ะไม่ให้ไม่ให้ ของหนู โอ้โหทำท่าเก๊กด้วยนะ
กลับไปบ้านต่อนะ ไปต่อที่ต่อไปครับ
ฮัลโหลตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้ว และน้องนวานะคะ ก็ได้เปลี่ยนชุดจากงานเช้ามาเป็นงานช่วงบ่ายนะคะ
นี่
<laughs> อีอันนี้ฮาวก่อนครับอาตีเขาต้องเรียกกันว่าอาตีใครเรียกอาแปะขออีกทีนึง
เออใช่อะตี
อาตี
ตีตีน้อย
อาตีน้อย
ตีน้อย
อาตีน้อยเดี๋ยวอาตีน้อยกับอาหมวยนะคะ แล้วก็อาแปะอาแปะ เราจะ ใช่เดี๋ยวเราจะไหว้พระก่อนนะนี่ก็คือห้องพระของเรานะคะ
นี
ไหนๆก็ไหนๆก็
่
อะไรนะใครขอคลิปรีวิวบ้านก็พามาดูห้องพระก่อนเป็นอันแรก
ใช
ทำไมจะคุยอะไร
่
ไม่คุยอะไรครับ
ก็คุยอะไรดี
ไม่คุยอะไรครับ
จะคุยอะไรดีคะ นี่ก็คือเป็นห้องพระเพราะว่าจะบอกว่า พอให้คุยก็ไม่คุยพอมาคุยก็อยากจะคุย แล้วพี่โทโร่ก็จะคุย
นะ พี่โทโร่ก็จะคุยด้วย
ใครๆก็จะคุยนะคะก็คือห้องพระนะคะจะอยู่ชั้น3ซึ่ง <laughs> โทโร่อยากเล่นกับน้อง เขาจะแบบตื่นเต้นกับน้องมากเวลาเจอกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ยังให้เล่นเยอะไม่ได้เพราะนางเล่นแรง ใช่ไหมคะเขาจะคุยกันสองพี่น้อง โอเคคุยกับพี่โทโร่ โอเคพี่โทโร่เรียกหนู ห้องพระนะคะจะคือปกติแล้วโซนนี้โอ้ <laughs> โซนนี้จะเป็น <laughs> นะว่า อ้าวแกล้งมา
แย่งซีนเหรอ
คอยดูนะว่านางจะขัดอีกไหม <laughs> ทำไมวันนี้คุยเยอะเหรอ คุยอยากคุยเหรอ
ฮะ ปกติหนูเจอกล้องหนูไม่ค่อยคุยไม่ใช่เหรอ
วันนี้หนูอยากมีซีน หนูอยาก ตรงเนี้ยชั้น3เนี่ยปกติจะเป็นโซน living room แต่ว่าเราทำเป็นห้องพระเลยคือเขาจะทำเป็นห้องมีห้องพระให้เราแต่เล็กมากซึ่งได้กลายเป็นห้องโทโร่เรียบร้อยนะคะโทโร่เขาก็มีห้องส่วนตัวของเขาติดแอร์ด้วยเนาะลูกเนาะ นะคะแล้วก็ห้อง living room ตรงนี้เราก็เลยทำเป็นห้องพระใหญ่เลยจริงจังมีซุ้มมีอะไรมีดูพื้นหลังที่แบบว่าจริงจังมากๆเป็นแบบว่าให้
ห้องพระนั่งสมาธิ
feeling มากๆเลยนะคะคือแบบเรา
อะไร
คือเราให้ความสำคัญมากๆเพราะเราจะเป็นค่อนข้างไปทางสายเขาเรียกว่าสายนั่งสมาธิ ค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ <laughs> เราจะเป็นสายนั่งสมาธิเพราะว่าแบบเวลาทำงานเหนื่อยๆการนั่งสมาธิเนี่ยคือการที่ฮีลพักผ่อนเราได้ดีที่สุดนะคะเราก็เลยชอบมากๆกับห้องพระสวยๆยังไม่ได้มีพระเท่าไหร่เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้ย้ายหรือแบบยังไม่ได้นำพระมาที่บ้านเลยนะคะเชิญท่านมาที่บ้านเลยก็จะมีตอนนี้เหมือนจะมีแค่หลวงพ่อโสธรแล้วก็ โอเค เข้าใจอยากคุยอะไรโอเคคนดูเข้าใจเนาะ
อืม
เป็นไรอ่ะก็เป็นไร
อะไรลูก
เป็นไรอยาก
คุยอะไร เออคุยใหญ่เลย คุยใหญ่เลย ยังไงครับเด็กๆเออ
เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันนะคะก็คือบ้านเพิ่งเสร็จนะคะแล้วก็ผ้าม่านก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีก็แต่วันนี้วันตรุษจีนพอดีนะคะเราก็จะทำพิธีแบบ modern style แบบว่าเมื่อกี้บ้านออกมาคือแบบว่าจริงจัง full option ใช่ไหมเราจะมา
ใช่
modern เรียบง่ายนะคะ
อืม
เทียนปลอม
เทียนปะ
เฮ้ยเทียนจริง
จริง
เทียนจริงๆที่เป็นเทียนไฟฟ้า
อืม
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปจุดธูปหน้าบ้านเดี๋ยวเราค่อยไปจุดธูปหน้าบ้านค่ะ
อืม
ดูบ้านของโทโระค่ะ ดูนางดูนางมีแอร์ใจเย็นๆอยากออกยังมาม่าขอไหว้พระก่อนนะคะเดี๋ยวหนูวิ่งไปกินไก่หมดไม่ได้
ในนี้มีแอร์นะครับเขาไม่ได้ทรมานนะ
ในนี้มีแอร์ส่วนตัวของน้องซึ่งหนาวมากเพราะว่าห้องแบบประมาณนี้แล้วแอร์แบบระดับนี้
ห้องเล็กแต่ว่าแอร์ตัวเดียวเขาเลยคนเดียว
นะคะแต่เขาก็เย็นมีความสุขมากนะคะซึ่งทุกๆเย็นก็จะพาเขาไปวิ่งเล่นหรือก็จะลงมาอยู่ข้างล่างนะคะแต่วันนี้วันตรุษจีนขอให้น้องอยู่ในบ้านนะคะทุกคืนเขาจะนอนตรงนี้นะคะก็คือเขาก็แบบมีความสุขได้ดูนกดูไม้คือแบบเป็นห้องของเขาเลย
เขาเป็นคนชอบดูวิวข้างนอก
อืม
ใช่ซึ่งปกติห้องนี้จะเป็นห้องพระของทางบ้านนะคะแต่ว่า ห้องพระ
เล็กไป
เราจริงจังมากนะคะแล้วก็เลยยกห้องนี้เป็นห้องน้องโทโร่
อ้าว
กรณีใบนี้เหมือนมีแล้วเนาะ
โอ้ โก
ตรงนี้ไม่เคยเห็นนะว่าเลย
นี่ไงเห็นแล้ว
ตรงนี้ไม่เคยเห็นนะว่าเลย เมื่อกี้จุดประทัดตกใจคนอ่อนไหว
ดังมาก
น้ำตาจะไหล
ดังปะ
เมื่อกี้คือตั้งใจถ่าย story IG แล้วพอกระทัดดังโอ้โทรศัพท์เกือบแตกแล้วก็เอามือมาอุดหูหมายถึงโทรศัพท์เกือบตกแล้วเอามือมาอุดหูแทนไม่ได้ถ่าย story นะ
อืม อืม
เยอะมาก คนละซองก็พอ
up story แท็กด้วยนะ
อั่งเปาของเราส่วนหนึ่งแจกที่บ้านพี่หนึ่งอันนี้ของพี่เฟียสก็ได้ด้วยใช่ไหม
ป๊าป๊า ใช่
นี่พี่เฟียสไปได้อั่งเปาบ้านป๊าป๊าด้วยนะ ป๊าป๊าแจกด้วย นี่ก็คืออั่งเปาในปีนี้นะคะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักซองสวยมากนะคะแลมโบกินี่กับกสิกรไทยนะคะเย้
ใช่อุ้ยลัมโบ เย้
ก็คือได้ซองมาฟรีนะคะเขาแจกให้เรานะคะส่งมาให้เราเราจะมีหลากหลายมากๆเลยนะคะในนี้เราจะมี อะไรนะ
สุ่มแน่เลย
อะไรนะใช่
สุ่ม
สุ่มแน่เลยอ่ะ
อะไรเดี๋ยว
ขอสุ่มทีละ4
นี่
ซองได้ไหมงั้น
คนละซองเท่านั้นแต่เดี๋ยวน้องว่าจะแยกไว้ก็คือในนี้จะมีแจกทั้งอย่างที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีแจกที่ยามในหมู่บ้านด้วย
ใช่
พี่ที่กวาดถนนหรือเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่แล้วก็จะแจกจนกว่าจะหมดโอเคไหมแล้วก็มีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ต้นไม้
แล้วทำไมทำดีเหรอ
พอได้ปุ๊บก็รีบไปรดน้ำต้นไม้
ไม่คอนเสิร์ตต่อ
อ่ะพี่ฟูแม่บ้านสุดขยันของเรานะคะพี่ฟู ขยันขยันนะ โอเค พี่เมย์ พี่เลี้ยงคนใหม่ของน้องนวานะคะ
เลี้ยง
นี่ค่ะ เรามีพี่มิเตอร์ด้วยนะคะกับน้องก๊อฟ
ทำงานยังไม่ถึงเดือนเลย
ทำไมไม่ถึงเป็นพนักงานใหม่ของเรานะคะ เตอร์กับก๊อฟจะได้เป็นปกติแต่ว่าในพี่ๆพนักงานเขาจะมีเกมให้เล่นกัน
อ้าว
ขยันขยันนะ
ขอบคุณครับ
ชินเจียยุอีกก่อนดิ
ซินเจียยู่อี่
ชินนี้หัวใช้
ซินนี้ฮวดไช้
<laughs> ก๊อฟของก๊อฟ
อ๋อเมื่อกี้แจกเต้ยไปคนแล้วเหรอ
ใช่
จะรู้อยากรู้ว่า ลาวเปิดเพิ่มมาเท่าไหร่ สักนะ
มาพูดอะไร เดินมาแบบว่าทำงาน
ไม่เป็นไรเขาจะได้รู้เราทำงานไง
ทำงานทุกเวลา
ลาวเปิดเพิ่มเท่าไหร่
ขอบคุณครับขอให้สุขภาพแข็งแรงชินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้
สาธุ มาคราวนี้นะคะเราจะมาของพี่ๆทุกคนซึ่งในนี้เราจะมีซองเปล่าไม่ใช่
เอ้ย
ใจเลย ล้อเล่นในนี้ทุกคนจะได้เท่ากันหมดเลยแต่จะมี1ซองเท่านั้นที่จะได้มากที่สุดในนี้มี1 2 3 4 5 6 7มี7ซองจะมี6ซองที่เท่ากันหมดเลยและอีกซองหนึ่งจะได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะแบบสับไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วทุกคนจะต้องเลือกเองแล้วก็ค่อยแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดต้องรอทุกคนได้ครบถึงเปิดโอเคไหมมา1 2 3ใครมาก่อนมาเลย
ตากล้องก่อนก็ได้
ตากล้องก่อนเลยเหรอ
ตากล้องก่อนเลยนี่เอาอันนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอ
แลมโบแลมโบ
อันนี้ของริว
โอเคเดี๋ยวค้างไว้ก่อน
ของริวคาไว้อย่างเงี้ยอ่ะของอันนี้ของริวแล้วนะอ่ะต่อ
โอเค
เอากสิกร
เอากสิกร แลมโบสีแดง สีแดงอ่ะปัง
เขียวซ้ายเขียวขวาโอเค
เขียวอันไหนของปาล์มอันนี้เหรออันนี้ของปาล์มอันนี้ของโบพี่ใหม่กับพี่เฟียส
เอาสีส้ม
เหลือแต่ส้มแล้วอ่ะพี่เฟียสอันนี้โอเคของพี่ใหม่คือสีส้ม
เอาตัวส้ม
พี่เฟียสเลือกอะไรส้มของพี่เฟียสริวจาน่าอันนี้ของโบปาล์มเบฟแล้วก็พี่ใหม่แต่สามารถความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ต้องได้อยู่แล้วป่ะพี่อ่ะ พี่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าทำบุญแต้มบุญเยอะแต้มบุญเยอะนะเพราะว่าวันนี้ไปไหว้กับน้องเยอะมากตั้งแต่เช้าคนอื่นเพิ่งมาไหว้ช่วงบ่ายโอเคก็จะแจกแล้วนะอันนี้ของพี่เฟียส
ซินเจียยุอีซินนี่ว่าชา
อันนี้ของคุณริวเขา
ซินเจียยุอีซินนี่ว่าชายอังเปาตัวไกลครับ
ของจาน่า
เจียยุอีซินนี่หัวชัยค่ะ
อันนี้ของโบอันนี้ของปาล์ม
ยุยซินนี่หัวชายครับ
อันนี้ของเบฟ
ซิงเจียยุอีซิงนี่หวกชาย
อันนี้ของพี่ไม้
สำเนียงได้ไหมคะพ่อ
อ่ะอยากเห็น react แล้วว่าถ่ายเอง ว่ายืนเรียงกันแล้วเปิดพร้อมกันว่าใครคือคนที่ได้มากที่สุด
ลองจับได้กันเฮ้ยหนาวกันเลย
ด้วยพลังแลมโบกินี่มาแน่
1 2 3
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หักนับเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใครได้ใครเป็นคนได้ใครคิดว่าตัวเองได้สูงสุด
เฮ้ยเราบอกนะ
ไม่ทำไมเยอะจังเลย
บอกนะ
ของพี่ใหม่
ไม่เขานับเลขช้าอย่างเงี้ยแหละเขานับไม่ค่อยเป็น
ช้าแก่แล้ว
เดี๋ยวทุกคนถือออกมาแล้วก็มานับกันด้วยกันเลย
จริงเหรอ
1 2 3เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
ร้องไห้แล้วไม่สมควรได้แล้วจริง
จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เฮงเฮงเฮงมีแต่คนบอกเฮงมากแล้วยิ่งอยู่กับโรสวนนี่ยิ่งเฮงเลยดูครั้งนี้แล้วก็ได้นาฬิกานะครับครั้งนี้ก็ได้เงิน
จริงค่ะแล้วก็ได้นาฬิกา
ผู้โชคดีตลอดกาล
ผู้โชคดีตลอดกาล
ประเด็นคือให้ทุกคนเลือกก่อนหมดเลยนะและนี่ก็เป็น
ใช่สรุปพี่ใหม่ไม่ได้เป็นคนทำทุกคนเป็นคนทำ
ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
แล้วทำไมน้องเอาไม่เอาสีส้มอันนั้นให้พี่อ่ะพี่บอกสีส้ม
ก็พี่เปียนเลือกซ้ายไม่เลือกขวา
โอเค
ไหนบอกแต้มบุญเยอะไง
จบ
เกือบแล้วนิดเดียว
แต่เขาเยอะกว่าเขาเฮงกว่าไง
อ๋อเขาเฮงกว่า
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปภารกิจต่อไป
ให้บุพการีก่อน บุพการีและลูกอันเป็นที่รัก
พ่อได้ด้วยเหรอ
พ่อได้ด้วยเหรอ
กำลังเคี้ยวเลยอ่ะลูก
อ่ะให้พ่ออวยพรด้วย
อวยพรด้วย ขอให้น้องวามีความสุขรุ่งเรืองแล้วก็ธุรกิจรุ่งเรืองเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยโอเคแค่นี้แหละ
นี่แหละเอาปะ
เอาดิ
ไหนดูให้ดูแอบดูแล้วแบบทำหน้าว้าวๆหน่อย
เฮ้ยโอ้
แจกอั่งเปาโอ้โห
ซิน
안녕하세요
안녕하세요 เย้ 감사합니다 ตกลงมันเป็นอะไร
ซินเจียแม่ต้องบอกชินเจียยุอี
ซินเจียยุอีซินนี้ว่าใช้
แอบดู
ตัวทางตัวทาง
แต่เราจะไม่เปิดเผยเราจะแอบดูเฉยๆนะไหนดูหน้า เฮ้ยมือเปียก
มันเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันเยอะจริงๆอ่ะ
เอาปะ
เอาสิ ยังไงล่ะขอให้ลูกเฮงๆตัวทางตัวทาง20,000 ล้าน20
พ่อบอกหมื่นล้านนี่บอก
20,000 ล้านโอเคไหมเนี่ยทำให้น้องวาวของโปรด
โอเคไปกันไปแจกกันทุกคนไปแจกกันถ้าว่าแจกใครแล้วช่วยจำให้ด้วยนะเพราะว่า จำไม่ได้
เขาใส่หน้ากาก
สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ นี่ วิเด็กเด็กเห็นเด็กๆอั่งเปาไหมคะ กลัวอั่งเปาเหรอ กลัวอั่งเปา อั่งเปา อายเหรออายเหรอ นี่ค่ะอั่งเปาค่ะ นี่สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะอันนี้ให้น้องอันนี้ให้พี่
ขอบคุณค่ะ
นี่ไป พี่คะแจกอั่งเปาค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะขอบคุณค่ะ ไป อ้าว
เฮ้ยหยุดก่อนครับหยุดก่อน
สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ ไปกันสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ
พี่คะ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ
อั่งเปาค่ะ
หมดแล้วพี่เฟส
อั่งเปาค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ อั่งเปาค่ะ พี่เขาบอกว่าลูกเขินๆสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ โอเค สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะมาแจกอั่งเปา นี่ค่ะ เย้แจกเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือแจกรอบหมู่บ้านเลยนะคะเมื่อกี้คือ แบตกล้องหมดติดติดดับดับตอนนี้เปลี่ยนเป็น iPhone แทนนะคะก็เมื่อกี้แจกพี่ๆเขาดูงงว่าเอ๊ะเรามาทำอะไรกันนะคะแล้วพี่เขาก็ดูเขินๆกันหมดเลยนะคะแต่ว่าก็สนุกมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
พรครับ
ขอบคุณพี่พรที่ขับรถให้ขับรถให้เดินสายพบปะประชาชนในวันนี้นะคะนั่นแสดงว่าเหลือได้แค่คนสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีได้ใบสุดท้ายไป ในฐานะที่พี่ขับให้ไอ้ซองหนึ่ง ขอบคุณค่ะ นาวานะคะเดี๋ยวให้ดูว่า
พี่ระวัง
ให้ดูว่านาวาได้เท่าไหร่นาวา 2,000 บาท
ฝากไว้ที่อาเขาก่อนเนาะ
คือใครๆอาจจะคิดว่าเอ้ยการที่แบบเอ้ยพ่อแม่ดูมีเงินอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนอาจจะมันแล้วแต่เนาะมันแล้วแต่ครอบครัวว่าบางคนเขาก็ ให้ลูกให้หลานเป็นหมื่นๆเป็นอะไรก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความสุขของแต่ละครอบครัวนะคะ แต่อย่างเรา ให้น้องเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเหมือนขวัญถุงของเขามากกว่านะคะ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเยอะหรือมันอาจจะไม่ได้น้อยหรือมันจะอะไรก็แล้วแต่น้อยเยอะสำหรับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งเรามองว่า 2,000 บาทเนี่ยสำหรับเขาก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วแล้วเราก็จะสอนเขาว่าเนี่ยมันเป็นเงินที่แบบเป็นขวัญถุงของเขา แล้วก็ทำให้เขารู้จักการเก็บเงินใช้เงินนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งจะ4 เดือน แต่เราก็จะบอกเขาว่าก็จะสะสมอั่งเปาให้เขาในทุกๆ ปีตามความเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวไปให้น้องกันไม่รู้นางทำอะไรอยู่นะคะไป เอ๊ะอั่งเปาของใคร ของใครคะอ่ะถือไว้ ถือไว้ของหนู หนีไว้หนีไว้ ทำท่าเขาหนีบท่าเขาหนีบมีเด็กหนีบอั่งเปาไม่ปล่อยเลย ของหนูเหรอ ขอคืนได้ไหม ขอคืนได้ไหม โอ้กินไม่ได้ลูก กินไม่ได้นะหนูจะกินอั่งเปาก็ไม่ได้นะลูกนะ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์ กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ